ยาดาเกมเซ็นเตอร์บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์ Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง Starbucks ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยยังไม่มีวันประกาศวันอัปเดตอย่างชัดเจนนะครับ และแน่นอนนะครับว่าตัวเกมนั้นได้มีการให้โค้ดใหม่เข้ามาก็คือตัว 10K นะครับ follower นั่นเองก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับ ได้เป็น 5 reroll แล้วก็ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับ และก็แน่นอนครับ ในคลิปวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการอัปเดตที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ รวมถึงการแจกเจ้าตัว spreadsheet ตัวนี้ให้ทุกคนได้ด้วยนั่นเองแล้วกันเนาะใครที่อยากรู้ว่า เฮ้ย อะไรเป็นยังไง tier list อยู่ระดับไหนนะครับ ตัวละครตัวนั้นควร H หรือ UD Ultra หรือ Hyper นะครับ แล้วก็ตัวไหนเหมาะกับการลงด่านไหน ซึ่งคลิปนี้ผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทำไว้ให้น้องๆแล้ว และแน่นอนครับ ไอ้เจ้าตัว spreadsheet ที่ดูไปเมื่อกี้ มันคือข้อมูลส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ย้ำว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ทุกคนสามารถคิดเห็นคิดต่างได้นะครับ ถ้าคุณไม่ชอบคุณไปทำเอาเองได้เลยนั่นเองแล้วกันนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับแน่นอนครับว่าในการอัปเดตนะครับก็จะเข้ามาในเร็ววันนี้ยิ่งขึ้นแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ฟังจากหลายๆคนไปแล้วผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยอยากจะรู้อยู่แล้วว่ามันอัปเดตเมื่อไหร่เนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับว่ามันจะอัปเดตเร็วๆนี้นะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวเกมนะครับติดปัญหาด้าน DMCA หรือว่าลิขสิทธิ์ทางดิจิตอลนั่นเองนะครับก็จะต้องมีการปรับปรุงโมเดลหลายๆตัวนั่นเองครับและตัวเกมเนี่ยเขามีการบอกมาแล้วนะครับหรือว่า dev เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็ยังคงเป็นตัว Anime หรือว่ามังงะที่เราดูกันอยู่แหละมันไม่ได้แบบไปเป็นเหมือน AA หรือว่า Anime Defender หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็สบายใจได้สำหรับใครหลายๆคนที่มีความกังวลนะครับในเรื่องของตัวโมเดลว่ามันจะเหมือน Anime ไหมอันนี้ก็ตัว dev เขาทำการแก้ให้แล้วแต่สำหรับผมเองเนี่ยลึกๆแล้วมันก็ยังคงมีความเป็น DMCA อยู่เนาะเพราะถ้าดูออกว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันคือ Tokyo Ghoul นะไอ้เจ้านี่มันคือคานิกินะไอ้นี่มันคือแชงนะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอะครับมันก็คือผิดลิขสิทธิ์อยู่ดีแต่อันนี้เราพูดในมุมมองของเกมสี่เหลี่ยมนะครับเกมสี่เหลี่ยมเนี่ยการโดนลิขสิทธิ์มันโดนค่อนข้างยากอยู่แล้วนอกจากว่ามีใครบางคนนะฮะ อิจฉาแล้วก็ไปฟ้องกันเหมือน AA ที่ผ่านมาหรือว่าเกมอื่นๆอย่างเจ้าตัวอะไรนะ Ninja Fruit เลยสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนั่นแหละนะครับอ่ะเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะซึ่งตัวเกมเนี่ยก็คาดว่าน่าจะอัปเดตภายในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับถ้าดูจากจำนวนวันเวลาแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกินวันที่ 16 เดือนหน้าเอ้ยไม่เดือนหน้าเดือนนี้ เดือนนี้ผมลืมไปนะครับก็จะประมาณเมษหรือว่าพฤษภาคมนั่นเองเนาะก็ไม่น่าจะเกินวันศุกร์หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หน้าอะไรประมาณนั้นนั่นเองก็รอดูนะครับรอประกาศจากทาง Discord นี้เป็นหลักเลยนั่นเองนะครับก็อยากให้อดใจรอนิดนึงผมเข้าใจครับว่าช่วงนี้หลายๆคนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรผมเองก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะเพราะว่าขึ้นไลฟ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันก็แค่มานั่งสุ่ม reroll ให้ผมอยากให้ทุกคนนั้นเก็บ reroll นะครับเอาไปไว้ในอัปเดตหน้าๆมากกว่าเช่นอัปเดตมาปุ๊บคุณจะได้มีตัวสุ่มหรือว่า reroll ในการสุ่มหาคาเนกิอาริมะหรือแม้แต่ตัวเทพเงาที่น้องๆรักน้องๆชอบและเบียวกันนั่นเองนะครับก็อยากให้ไปหาตรงนั้นกันซะมากกว่านั่นเองครับนี่คือจริงๆข้อมูลทั้งหมดมันมีแค่นี้แหละครับแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เราจะมาแจกเจ้าตัว spreadsheet กันด้วยหรือว่าเจ้าตัว Google Sheet ละกันนะครับก็จะพามาดูกันสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองครับก็ทำข้อมูลเอาไว้ให้แล้วนะครับว่าตัวละครเป็นอะไรยังไงนะครับ damage ตรงเนี้ยที่ไม่ได้ทำเพิ่มเพราะว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กน้อยนั่นเองนะครับจะมีการบอกเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยค่าวางเท่าไหร่ total cost หรือว่าการอัปเกรดตันเนี่ยมีตังเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ level max นะครับที่วัดกันที่ stat C เดี๋ยวจะ damage เท่าไหร่แล้วก็ level max เลยนะครับ level 100เนาะอันนี้อัปเกรด0กับอัปเกรด max นะครับแบบ damage แต่ละตัวมันต่างกันอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ผมยังไม่แจกไปแต่ว่าที่จะแจกเนี่ยมันจะเป็นตัว Data Unit นั่นเองครับก็คืออันนี้เลยนะครับก็คือตัวละครในแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นธาตุอะไรบ้างนะครับ Attack Type เป็นตี Air ตี Ground อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นธาตุอะไรเนาะแล้วก็จะเป็น Element Type ก็คือการโจมตีเป็นกายภาพหรือว่าเวทมนต์นะครับ Spell Cap นะครับหรือว่าก็คือตัวละครนั้นเสกได้กี่ตัวนะครับแล้วก็แน่นอนครับ trait ที่น้องๆรักน้องๆชอบนะครับคือจะต้องเหมาะกับตัวอะไรแบบไหน ซึ่งอันนี้ก็ใส่ไว้ทุกตัวในเกมแล้วนะครับมีทั้งหมดเลยแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะแจกไปในตัวคลิปนี้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถมา donate ในคลิปได้นะครับหรือว่า donate ที่ live stream ก็ได้เช่นกันนะครับก็แน่นอนครับอาจจะมีการทำต่อหรืออาจจะไม่มีก็ได้เพราะขี้เกียจเพราะทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเองคนเดียวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับมี HRU หรือว่า Hyper หรือว่า Ultra นั่นเองนะครับซึ่งผมให้ U ไปเพราะว่าเดี๋ยวจะมีบอกในเจ้าตัว spreadsheet อยู่แล้วนั่นเองครับว่าทำไมผมถึงให้ U ทั้งหมดนั่นเองอะเนาะต่อมานะครับในเรื่องของ Tier List ก็มีทำการจัดไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งผมก็นั่งคิดคำนวณอยู่ว่าเอ๊ะผมจะให้เป็นเกณฑ์ตัวละครตัวนั้นตัวนี้อะไรแบบไหนนั่นเองครับก็อันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็จะมีแจกในตัวชีตเข้าไปให้น้องๆเนาะก็น้องๆสามารถเลือกดูแท็บแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วรวมจะเป็นเรื่องเกียร์ด้วยนะครับเนี่ยว่าแบบเฮ้ยเกียร์เป็นอะไรยังไงนะครับน้องๆสามารถที่จะแบบดูได้เลยเฮ้ยว่าเกียร์แต่ละอันมีความสามารถอะไรยังไงนะครับแบบนี้เลยนะครับสามารถซูมเข้าซูมออกได้เลย สามารถกดค้นหานะครับกด Ctrl F อะไรเงี้ยค้นหาได้เลยแบบ ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าพวก craft gear พวกอะไรเงี้ยผมยังไม่เอาเข้าไปเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้จำเป็นและมันมีในร้านค้าแล้วได้ดูแล้วนี่คือเรื่องธาตุแล้วก็เรื่อง trade เนี่ยเราจะมีการบอกนี่แล้วแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องทำเพราะน้องๆน่าจะเข้าใจอยู่แล้วจาก spreadsheet ที่ผมทำให้นั่นเองแล้วกันนะครับก็แน่นอนครับตัวเนี้ยจะมีบอกหมดเลยว่าเฮ้ยไอ้เจ้าตัวระดับ rare เนี่ยมันมีกี่ cap นะมันมีอะไรยังไงแล้วก็แน่นอนครับ overall คือทุกที่เลยนะครับมันลงไปแล้วมันดีไหม story มันอยู่ tier ไหนประมาณไหนซึ่งผมก็มีแยกไว้หมดแล้วครับ C คือกากมากนะครับ B คือแย่ A คือกลางส่วน S คือดีแล้วก็ SS คือดีที่สุดอะไรอย่างนี้นั่นเองครับก็จะมีการบอกไว้แล้วอย่างเช่นนารูโตะตัว rare อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีที่สุดในทุกด้านเลยเพราะว่าเราเอามันไปวิ่งนั่นเองอะไรอย่างนั้นนั่นเองเนาะก็ถือว่าน่าจะคลายข้อสงสัยหรือว่าช่วยให้น้องๆได้ดูหรือว่าแยกแยะไอ้เจ้าพวกนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วกันเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าทุกตัวตรงเนี้ยผมทำการทดลองและจับมันหมดแล้วนะครับแล้วก็เล่นหมดแล้วเราเลยยังไม่ได้รีวิวนั่นเองนะครับก็หวังว่าชีตตัวนี้น่าจะมีอะไรสำคัญสำคัญให้น้องๆไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะย้ำเลยฮะอันนี้คือ tier list ส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับย้ำว่าของผมเท่านั้นนะทุกคนสามารถที่จะเห็นต่างได้อย่างเช่นว่าเฮ้ยมาดาร่ามันควรจะเป็น HH เว้ยหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เนาะซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้มีการใส่ข้อมูลลงไปหรือว่าจะไปเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรตัวมันว่าเฮ้ยตัวนี้มันพลาดอะไรยังไงไม่ครับขี้เกียจไปนั่งพิมพ์เพราะสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีทั้งคนที่โหลดคนที่ดูและคนที่ไม่ดูแล้วกันเอาเป็นว่ากลางๆนะครับถ้าคุณเชื่อใน tier list ของผมก็เอาอันนี้ไปได้เลยแต่ถ้าคุณไม่เชื่อก็ไปทำเอาเองแค่นั้นเองนะฮะไม่มีอะไรมากโอเคประมาณนี้ฮะนี่คือคลิปทั้งหมดทั้งมวลเนาะสุดท้ายแล้วก็อยากฝากเอาไว้อย่างหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นข่าวลือหรืออะไรก็ตามนะครับก็ถ้าตัว Discord นะครับตัว dev เนี่ยเขายังไม่ได้มีการปล่อยนะครับออกมาแต่อย่างใดเลยพวกการอัปเดตเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวลือข่าวลวงหรือว่าเป็นคนวงในครับเป็นคนวงรีครับเป็นคนวงกลมครับอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในวงเล่าครับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะให้เชื่อ 100% นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีการฟังหูไว้หูนะครับการดูคลิปหรือว่าการฟังใครมาควรจะต้องมีวิจารณญาณสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่าคุณเลือกที่จะเสพสื่อได้เหมือนที่ช่องผมโดนด่าไปนั่นเองครับควรจะเลือกเสพสื่อเนาะตามนั้นเลยนะครับก็สู้ๆครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปก็จะประมาณนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าทุกคนชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนนะครับมาสนับสนุนได้ที่ live stream นะครับหรือว่าสามารถจัด donate นะครับเป็นการ thank for donation นะครับของเจ้าตัวอันเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยใต้คลิปมันจะมีอยู่นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ Spreadsheet ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเกมอื่นด้วยก็อาจจะทำเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ต้องใช้เวลาเนาะเพราะอย่าลืมนะว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ผมทำเองคนเดียวนะครับสุดท้ายแล้วเหมือนเดิมครับที่ผมทำมาทั้งหมดอยู่ที่ทุกคนแล้วครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบนั่นเองนะครับถ้าไม่ชอบก็ดูของคนอื่นได้เลยนะครับเพราะอันนี้มันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับถ้าความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นมันไปหนักหัวใครอันนี้ผมขออภัยจริงๆแล้วกันนะครับตามนั้นหวังว่าจะไม่ไปหนักหัวใครเนาะเพราะมันเป็นความคิดของผมนั่นเองนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องบังคับให้เชื่อนั่นเองเนาะอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ